เห็นยังจนซ่องบ่เห็นอันนี้มืดมืดแท้โอน้ำสิบ่ไหลจ้่ตั้งหัวซ่วงเ็หน้ำมนะตั้งตั้งหัวซ่วงตั้งันได้หัวซ่วงยานดอกเจ้าสิบ่ไหล หน่อยง่ายก็แล้วรุ่นคอยเฮ็ดน,นะห <c oughs> นึยสมหรับเฮ้นย,ยนย้เปิดแ <c oughs> สงกันนึ่งและเดี๋ยวมันมืดบุกินหน่าคนมืดน้ำเจ้าบุหินหน่าล้อมกันสิ 100, ไอฮนะิด,ดมันมืนอีกแล้วจะปยายามมันเป็นแบบนี้บกเร้วคนนี้แป้งแล้วคนนี้เบมื ตัทางนี้แต่ว่าอ้วยไปทางนี้เิประตูวเป็นทางนี้ปตัวเป็นเตาตาเว้นแต่ว่าส่วนมันเป็นไใบอ้วยทางนี้อ้วยไปทางข้างเพื่อสุขภาพว่าซ่านโอ้ห้อนเนาะมันนี่ห้อนเนาะอากาศห้อนเนาะ Bài vùng bài con con ninh không ngon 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 con ngon lên ngon ngon con ngon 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 đó ngon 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 ngon

ถ้ามันแห้งบดอะไรเอี่ยหัวส่วนใส่หรือว่าจะใส่เลยใช้ยามใดก็ได้โบกแล้วละเอียดแล้วก็เดือดบอนน้ำไหลละเอียดนี่บอนจมไหลละเอียดนี่ใช้น้ำใดก็ได้ทีที่แท้ก็ยังคนเข้าไปใช้บริการเขาก็คนเข้าใช้แหงก้อน เขากัดไส้กับแจไว้บ่ม,มีน้ำเพราะได้ชิ้นข้าวหรือ้าวกันน้ำบันมีน้ำเขากลับไปเข่าห้องมีน้ำไปแล้วห้องน้ำไปแล้วห้องไม่ยังไปเปิดใส้บริการเขาก็บเข่า,ขาแล้ว

看，它拧不开。 những cái đây đấy, này nhìn, nhìn. Ôi, mà này xí, má này mà, thùng. này Ôi, chào nó bên, bên, nó nó này xí. Nào, đình sai, vế, má sai sai này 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 แตงตัวนี้มีได้บุกก็ได้ทางนอกนะแตงไว้ใส่บ่นต้ฮ้อนม่ก็ฮ้อนเนาะชบกฮ้อนแคือว่าสิะดองบกเอาะดองบกก็ได้เนาะบ่ให้ได้จักเลียมอันนี้ได้ตัวนี้ไว้ให้ะดองพอุองน้ํามันแล้วองน้ําเจ้าใส่ ได้ล้องมั่นแล้วอมน้อยน้ำมอมน้ำแล้วก่อขึ้นอีกเด้อเงินโบเงินโบเสร็จแล้วเดี๋ยวมาก่อขึ้นด้วยมาก่อทำด้วยน้ำได้ใจใส่ได้ละไหนเลยเยอะมีองโบองปอบปลาไม่ได้โบทำเงินมีอมปลาจะได้ละ đây vào sau có cậu có biết cái gì đấy hả? xe, Đang. ok, đây này, cái là cái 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 บัดนั้นแฮงเฮ็ดไว้ใช้แบบตาเฮานะบ่ปัจจุบันนี้เฮได้ซื้อกับพุยก็อีกมันจะเฮ็ดอันเฮือนครัวอยู่เฮือนตัวเองกเอากพยนั่นล่ะเฮ็ดนะกพยวันนั้นล่ะอขใช้ครครัวได้อใช้แบบนอกก็บ่อยากปนเนาะอืมาคเอา่ง Để là là Để là Để nó Để nó đây là taba đi cá taba lấy bún mong bunny, taba lấy bunny, mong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  bunny, หองหน้ำแล้วฮิตชมห้องมาได้ห้องนี้ห้องนึ่งนี่ห้องนึ่ง